LT Vision Lao-Thai News
สบายดี
พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision ครับ วันนี้มีข่าวที่สำคัญจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ค่าไฟลาวทำไมแพงจัง ครับก็เป็นที่ถกเถียงกันมานานนะครับ ในหมู่ประชาชนที่ใช้ไฟฟ้านะครับ ว่าทำไม เอ๊ะในเมื่อประเทศลาวเนี่ยมีเขื่อนเยอะแยะมากมายเลยทำไมค่าไฟก็ยังแพงอยู่นะครับ มีคำตอบครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเสวนาในเรื่องของค่าไฟลาวนะครับ ที่ห้องประชุมคณะเศรษฐศาสตร์ และก็บริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว การเสวนาในครั้งนี้นะครับ ได้ทำให้ผู้เข้าใจและก็รู้ถึงสถานการณ์ของไฟฟ้าลาวนะครับ โดยเฉพาะว่าประเทศลาวเนี่ยมีแหล่งพลังงานหลายแห่ง จนได้รับการขนานนามว่าเป็นแบตเตอรี่อาเซียน แล้วทำไมค่าไฟแพง คนลาวต้องจ่ายแพง อันนี้ก็เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยรัฐวิสาหกิจของลาวเนี่ยรับไฟฟ้าจากแหล่งผลิตไฟฟ้าทั้งหมด เจ็ดสิบแปด แห่ง แต่ใน เจ็ดสิบแปด แห่งนี้ได้แยกเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าในลาวเนี่ย เจ็ดสิบแปด แห่ง รวมเขื่อนไฟฟ้าถ่านหินแล้วก็พลังงานอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนแหล่งไฟฟ้าอื่นอีก สิบ แห่งเนี่ยรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวเนี่ยรับมาจากเขื่อนไฟฟ้าที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็เวียดนาม นอกเหนือจากเนี้ยแหล่งผลิตไฟฟ้าอีก เจ็ดสิบแปด แห่งส่วนใหญ่เนี่ยมาจากนักลงทุนเอกชนนะแล้วก็เป็นนักลงทุนจากต่างประเทศ ฉะนั้นเนี่ยเขื่อนไฟฟ้าที่เป็นของรัฐวิสาหกิจลาวเองจริงๆมีแค่ แปด แห่งอ่าแล้วก็เป็นขนาดเล็กนั่นก็หมายความว่ารัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวเนี่ยจะต้องซื้อไฟจากแหล่งผลิตอื่นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้เก็ตกันหรือยังครับนะเราก็ถกเถียงกันมานานว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ และในกรณีที่เกิดภัยแล้งเนี่ยเขื่อนก็ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้อีก ฉะนั้นรัฐวิสาหกิจลาวก็ต้องซื้อไฟจากต่างประเทศเพิ่ม เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการคนในประเทศในการใช้ในประเทศ ฉะนั้นเนี่ยอัตราค่าไฟเนี่ยจึงคิดอิงจากสภาพตามความเป็นจริงของเศรษฐกิจและสังคม ฉะนั้นเนี่ยรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวจึงกำหนดอัตราค่าไฟฟ้าที่มีลักษณะแบบเกื้อกูลนะ ก็คือรายได้เศรษฐกิจแล้วก็ตามสภาวะ ดังนั้นเนี่ยรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวเนี่ยปัจจุบันแบกภาระต้นทุนไว้มากเลยนะครับ ขาดทุนตลอดเลยนะ ก็มีหนี้สินลากยาวมาเกือบสิบปีแล้วนะครับ แต่ไม่ว่าจะมีหนี้สินมากแค่ไหน ไฟฟ้าลาวเนี่ยก็ยังมีภารกิจเพื่อประชาชนต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้มีไฟฟ้าใช้ทุกครัวเรือนนะครับ แต่ในเสียก็มีดี จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าในอนาคตเนี่ยตั้งแต่หลังปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยเชื่อผมเถอะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีนะครับ เราจะมีอนาคตที่สดใสอีกแค่ สิบ ปีเอง ก็คือพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยจะมีเขื่อนไฟฟ้าครบสัญญาสัมปทาน ซึ่งจะตกเป็นของรัฐบาลจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ในปี สองพั พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย ก็จะได้เขื่อนคืนมาอีกซึ่งก็อาจจะทำให้ค่าไฟฟ้าถูกลง นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบทั้งด้านต้นทุนแล้วก็ทางด้านปัจจัยแปรผันที่จะต้องทำให้เราเนี่ยต้องจ่ายค่าไฟแพง ในอนาคตถูกลงแน่ๆครับเพราะทุกประเทศเป็นอย่างนี้ประเทศลาวกำลังพัฒนานะครับต้องอาศัยเงินทุนจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อที่จะลงทุนให้ประเทศได้พัฒนาและก็ก้าวไกลต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ กับ LT Vision ถามข่าวลาวไทย โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย